สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะเข้ามาชมสวนมะม่วงเนาะ เข้ามาดูสวนมะม่วงแล้วตอนนี้นะคะ พี่กันตรีก็มาอยู่ในดงของ ว่านพญาช้างเผือกนะคะ เพื่อนๆซึ่ง มีมาตั้งแต่สมัยโบราณเนาะสมัยก่อนเนี่ยแพงมากนะคะ ต้นหนึ่งเป็นพันก็มีต้นหนึ่ง400-500ก็มีนะคะ อันนี้เป็นของโบราณดั้งเดิมมานะคะ แล้วพี่กันตรีก็ เก็บรักษาไว้เนาะไม่เคยจะคิดทำลายนะคะ เราจะไม่ ขุดทิ้งนะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้อยู่ตามธรรมชาติของเขานะคะ ว่านพญาช้างเผือกเป็นดงเลยเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาดูอีกรอบนะคะ เป็นของโบราณดั้งเดิมจริงๆนะเพื่อนๆนะคะ ความสวยงามเขาจะ เป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้ น้องจะอยู่ใต้ร่มมะม่วงนะคะ ใต้ร่มมะม่วงในสวนของเรานะคะ เพื่อนๆนะ ดูนะคะ ความสวยของเขา เป็นว่านที่เลี้ยงง่ายนะคะ เพื่อนๆเนาะถ้าใครมีแล้วก็จะเป็น เสริมสิริมงคลนะคะ เพิ่ม ช่วยโชคลาภมีอำนาจวาสนานะคะนะคนเกรงขามนะคะ ซึ่งคนสมัยโบราณนั้นเขาจะมี ว่านพญาช้างเผือกไว้ประจำบ้านนะคะ แล้วก็ ถือว่าเป็นว่านที่นะคะ ใช้ในงานมงคลต่างๆนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ ความสวยงามของเขา เปรียบเสมือนช้างนะคะ ช้างเผือกเป็นช้างคู่บารมีของ พระเจ้าแผ่นดินทุกสมัยทุกรัชกาลมาตั้งแต่สมัยโบราณนะเพื่อนๆนะ คะ แล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ขยายพันธุ์ง่าย นะคะ วันนี้พี่กันตรีก็มาดูดง เป็นดงเลยนะเพื่อนๆนะ เรียกว่าเป็นดงเลยนะคะ ดงของ พญาช้างเผือกนะคะ เรามาดูนะ ความสวยงามของเขานะคะ เป็นดงเลย นะ เขาชอบในที่ร่มนะคะ ที่แดดร่มรำไรนะคะ ไม่ชอบแสงแดดเปรี้ยงๆถ้ายิ่งเราปลูกในกระถางแล้วไปประดับ อาคารบ้านเรือนนะคะ ตามห้องนอนหรืออะไรเงี้ยนะ จะเป็นไม้ ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีก็จะมาพามาชมแล้วก็ จะมาตัดนะคะตัดท่อนเอาไปขยายพันธุ์นะเพื่อนๆนะคะความสวยงามของเขาอันนี้เถาวัลย์ขึ้นเดี๋ยวต้องตัด ให้เขานะคะเป็นความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ ก็เรียกว่าสมัยก่อนนะจะโด่งดังมากนะคะหาซื้อกันต้นละพัน ต้นละ500 600นะเพื่อนๆลองดูนะคะ ความสวยของเขา ท่อนเขาอย่างนี้เลย ท่อนแบบนี้เลยนะคะและขยายพันธุ์ก็ง่าย เดี๋ยวพี่กันตรีจะมาตัดท่อนนะคะตัดท่อนไปขยายพันธุ์ ตัดต้นเขาอะ ตัดต้นไปขยายพันธุ์นะ คือไม่ทำอะไรเลยนะไม่ใส่ปุ๋ยไม่รดน้ำไม่พรวนดินนะคะ ปล่อยตามธรรมชาตินะคะอันนี้เขาจะชอบที่ร่มเนาะ เป็นใต้ต้นมะม่วง ใต้ต้นมะม่วงนะคะก็ จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่กันตรีก็จะมาตัดแล้วนะ คะ เป็นว่านสมัยโบราณนะคะบางคนอาจจะลืมไปแล้ว ว่ามันเป็นยังไงบางคนก็บอกว่าสาวน้อยปะแป้งใช่ไหม ไม่ใช่นะคะไม่ใช่สาวน้อยปะแป้งนะคะ ลายเขาจะเป็นอย่างนี้ ลายของว่านพญาช้างเผือกถ้าเขา ได้แดดนะคะได้แดดก็คือ มีแสงแดดส่องเขาเนี่ยเขาก็จะออกเขาจะมีลายเยอะกว่านี้นะคะแต่อันนี้เขาอยู่ในร่มนะเพื่อนๆพออยู่ในร่มปุ๊บก็กลายเป็นสีเขียวเยอะเลย ถ้าน้องอยู่กลางแดดนะเขาก็จะออกนะคะก็จะออกเยอะ ลายของเขาก็จะเยอะหน่อยแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นะคะจำง่ายนะคะ เป็นว่านพญาช้างเผือกในสวนนะคะ เป็นของโบราณนะเพื่อนๆของโบราณเราก็ไม่ทิ้งนะคะเดี๋ยวก็ต้องกลับมาเป็นที่นิยมอีกเนาะ นะคะเราไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆลองดูนะ ต้นนี้ก็ลามออกมาอีกนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะว่านพญาช้างเผือก การขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะคะบางคนก็ขุดหน่อนะคะบางคนก็ จะตัดต้นนะคะตัดต้นแบบนี้ที่เป็น แบบนี้นะคะแล้วก็ไปชำเนาะเพื่อนๆใส่ในกระถางหรือใส่ในถุงดำชำได้เลย นะคะเดี๋ยวพามาชมนะ เป็นของที่เกิดขึ้น เราไม่ทำลายนะคะอะไรมีอยู่เราก็รักษาไว้นะเพื่อนๆเนาะ อะไรมีอยู่เราก็รักษาไว้ความสวยงามของเขา สีเขียว นะ ลองมาดูนะคะ ค่ะมาดูต้นนี้นะเพื่อนๆลองดูเดี๋ยวพี่กันตรีจะตัดท่อนแล้วจะตัดแล้วจะตัดน้องแล้วนะเดี๋ยวมาดูนะคะ ต้นนี้กาบสวยสีขาวใบใหญ่นะใบเขียว แล้วสิ่งที่น่าอัศจรรย์เป็นยิ่งนักก็คือพวกหนอนพวกแมลงอะไรเนี่ยไม่มารบกวนเลยนะเพื่อนๆนะแปลกมากเลย สำหรับว่านพญาช้างเผือกนะคะ หนอนแมลงเพลี้ย ไม่มากัดกินเนาะไม่มาเลย ไม่มากัดกินเขาเลยเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะต้นเขาจะแข็งแรงทนทาน กาบสีขาวสวยนะคะ ดูต้นนี้อีกสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นต้นไม้ที่ทนต่อดินฟ้าอากาศจะแห้งแล้งแบบไหนก็ไม่ตายนะคะ ไม่เคยรดน้ำเลยหน้าแล้งก็จะปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละ ไม่เคยพ่นยาไม่เคยรดน้ำไม่เคยใส่ปุ๋ยนะคะ แต่เขาก็จะมีความงดงามในตัวเองนะคะดูกาบเขานะคะ เขาเป็นแบบนี้เลยนะพี่กันตรีก็ปล่อยไว้ตามธรรมชาติ ปล่อยน้องไว้เลยนะคะ นะ ใบไม่มีตำหนิสักใบเลยเพื่อนๆลองมาดูนะคะ ไม่มีตำหนิสักใบเลยว่านพญาช้างเผือกนะคะ เชื่อว่าใครที่ได้ไว้ครอบครองแล้วก็จะเป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนานะคะ จะ มี ทรงพลังเนาะนะทรงพลังแล้วก็ มีอำนาจเหนือกว่าบุคคลทั่วไปนะคะเพื่อนๆนะสำหรับผู้ที่เป็นใหญ่เป็นโตเป็นหัวหน้าคนเจ้านายคนนะคะ ก็น่าจะมีตรงนี้ไว้ในห้องทำงานของตัวเองนะคะเนาะก็ควรจะมีตรงนี้ไว้ นะคะลองดูนะขนาดว่าไม่ได้เอาใจใส่อะไรเลยเขาก็ยังสวยงาม เขาก็ยังสวยงามนะคะ เหมือนเขามีพลังมีอำนาจ นะคะเพื่อนๆลองดูนะ ต้นนี้สวยสวยมากเลย สวยจริงๆ ว่านพญาช้างเผือกของโบราณนะคะเพื่อนๆเราควรอนุรักษ์ไว้นะคะ สิ่งไหนที่มีอยู่เราอนุรักษ์ไว้นะคะเราจะไม่นิยมตามกระแสนะคะเพื่อนๆเนาะสิ่งไหนที่มีอนุรักษ์ไว้สิ่งไหนที่เป็นกระแสใหม่เราก็รับเข้ามานะคะแต่เราไม่ลืมของดั้งเดิมที่เรามีอยู่นะคะ เราจะไม่ตัดเราจะไม่ทำลายนะเพื่อนๆสิ่งไหนมีเราก็อนุรักษ์ไว้นะคะ นี่ก็แทงยอดนะคะ แทงยอดสวยมากเลย